สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนเต้นเพลงถ้าเธออยากไปทะเลฉันพร้อมนะคะท่าแรกเลยนะคะทุกคนให้เราดูที่มือก่อนเนี่ยท่าง่ายๆเลยนะคะให้เราทำมือเป็นเวฟแบบนี้นะคะเป็นคลื่นนะให้เราโฟกัสที่ข้อมือเล่นข้อมือเยอะๆหักข้อมือเยอะๆนั่นเองนะคะทุกคนอันนี้คือในส่วนของมือเนาะทำไปทางซ้ายนะคะในส่วนของขาก้าวชิดก้าวชิดแบบนี้นะคะอ่ะทำมือไปพร้อมกับขานะคะทุกคนหนึ่ง สอง สามไปค่ะนับหนึ่งและสองและสามและทำถึงสามและนั่นเองนะคะแค่สามนะคะสามและอีกรอบนึงนะคะอ่ะไปหนึ่ง สอง สามนับหนึ่งและสองและสามและโอเคไหมคะทีนี้จังหวะที่สี่ท่าที่สี่ให้เราทำมือสองข้างเหมือนกดไลค์อะค่ะเหมือนกำกำปั้นนั่นแหละนะทุกคนเหวี่ยงไปทางขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะทำทั้งหมดอยู่สี่จังหวะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองอีกรอบนึงนะคะทุกคนนับต่อเลยนะคะก็จะเป็นสี่ ห้า หก เจ็ดอ่าถึงเจ็ดนะคะและจังหวะที่แปดนะคะให้เราเอามือขึ้นมานะคะเหมือนเราเหมือนเหมือนเหมือนเวลาเราถือเงินแล้วก็แจกเงินนะคะเอามือซ้ายขึ้นมาทางนี้แล้วก็มือขวาเหมือนเหมือนปล่อยเงินอ่ะเออกูรวยมากเลยเออแจกเงินทำสามครั้งนะคะทุกคนให้ท่องว่าเปเปเปก็จะเป็นท่อนที่ร้องว่าพร้อมจะเปนั่นเองนะคะทีนี้ทวนตั้งแต่แรกนะคะพร้อมนะคะหนึ่งและสองและสามและสี่ ห้า หก เจ็ดเปเปเปโอเคไหมคะทีนี้ขึ้นเซตที่สองนะคะให้เราเอามือขวานะคะขึ้นมาที่ตาของเรามันจะเป็นคำว่ามองนะคะอ่านิ้วชี้กับนิ้วกลางแบบนี้เอาคำว่ามองตรงนี้นับจังหวะเป็นหนึ่ง สองนะคะทุกคนหนึ่ง สองนั่นเองนะคะทีนี้จังหวะที่สามทีนี้ให้เราเอามือขึ้นมาเหมือนเดิมเลยเหมือนกดไลค์กำปั้นนั่นแหละค่ะนะคะให้เราเอามาหมุนจากขวาไปซ้ายแบบนี้เหมือนเรากวนอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนเหมือนเรากำลังกวนอะไรอยู่ในหม้ออ่าให้เริ่มที่ขาขวาก่อนนะคะอ่าป้ายสามหัวสปินไปด้วยหมุนหัวไปด้วยนะคะทุกคนหมุนหัวแล้วก็ใช้ตัวช่วยไปด้วยนะตัวหมุนช่วยไปด้วยนะคะทุกคนทั้งหัวทั้งตัวทั้งมือโอเคไหมคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะคะตรงนี้จะนับเริ่มเป็นหนึ่ง สองต่อด้วยสามและสี่และห้าและหกและพูดง่ายๆก็คือเราจะหมุนอยู่ทั้งหมดสี่ครั้งนะคะทุกคนแล้วก็ทีนี้จังหวะที่เจ็ดนะคะให้เราเอามือทั้งสองข้างเนี่ยมาทาบที่หน้าอกของเรา เป็นจังหวะที่เจ็ดและเอาทำมือเป็น mini heart เป็นจังหวะที่แปดนั่นเองนะคะ ตรงท่อนที่ร้องว่าทุกอย่างนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทวนตั้งแต่เซตที่หนึ่งมาถึงเซตที่สองเลยนะคะ จากที่เรา wave มือเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้า หก เจ็ด ต่อด้วยเป เป เป หนึ่ง สอง หมุน สามและสี่และห้าและหกและจังหวะที่เจ็ดเอามือมาทาบอกค่ะ เจ็ด พร้อมกับ mini heart แปด จบมีแค่นี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ทวนอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ลด speed แล้วนะ จะเอาแบบปกติ normal เลยนะคะ Let's go หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้า หก เจ็ด เป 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 หนึ่ง สอง สามและสี่และห้าและหกและเจ็ด แปด จบนั่นเองนะคะ คลิปเต้นเพลงนี้นะคะสำหรับใครที่จะไปฝึกก็เป็นลิงก์อยู่ในคำอธิบายด้านล่างของคลิป เน้นว่าคำอธิบายไม่ใช่คลิปถัดไปเด้อคำอธิบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ